เหมือนค่ายสันทนาการเหมือนกันเนาะ ขอบคุณครับ เออเอออ้าวมาแล้วนะ อะไรนะ คอนเดียว
เสียงกรี๊ดอีกครั้งหน่อยแล้ว โอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าแกล้งสะดุดแล้วไปอย่างนี้ได้ไหม <laughs> เขาห่วงของเขาอ่ะโอเค โอ้โห น่ารักมากๆ ยิ่งอยู่ใกล้ๆอ่ะ ยิ่งน่ารัก
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตเราขออนุญาตเขาแล้วเขาให้
อ่าครับผมมา
โอเคค่ะ สนุกมากๆเลยเนาะอ่ะโอเคค่ะ เมื่อกี้ก็เซลฟี่กันไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนิดนึงดีกว่าเนาะรู้สึกยังไงบ้างคะที่วันนี้ได้เป็น
ครับผม